ยังเหลือเวลาอีก 5 วัน 4 คืน บอลจะพาทุกท่านเที่ยวในเมืองฟุกุโอกะ โดยการใช้ขนส่งสาธารณะล้วนๆ คราวนี้จะได้สัมผัสกับเสน่ห์แบบ local ของเมืองนี้จริงๆ เมื่อคืนรถเสร็จแล้วใครที่มาที่ฟุกุโอกะนะครับจะต้องนึกถึงร้านราเมงร้านนี้นะครับซึ่งชื่อว่าร้านอิชิรันราเมน เรานั่งรถบัสมาประมาณ 1 ชั่วโมง ซากุระอิฟูตามิกาอุระไฮไลท์นั่นก็คือหินคู่แต่งงานริมทะเลนั่นเองนะครับ ชิราฮามายะนะครับซึ่งเป็นร้านลับเรียกว่าเป็นจุดที่เลยที่คนส่วนใหญ่ท่องเที่ยวกันเข้าไปเนี่ยลึกพอสมควรนะครับพอมาถึงแล้วเนี่ยโหดีมากๆนะครับอยู่ริมทะเลเป็นชุดบาร์บีคิวปิ้งย่างนะครับเราก็มานั่งปิ้งกันอยู่ภายในร้านนะครับอาหารค่อนข้างสดมากๆนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆ กลับมาแล้วก็แวะกินอะไรแถวเทนจิน ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งใต้ดินที่มีขนาดใหญ่มากนะครับในฟุกุโอกะเนี่ยวันถัดมาเราเลือกที่จะเดินเล่นในย่านเทนจินอีกครั้งในช่วงเวลากลางวันบ้างนะครับร้านหนึ่งที่เป็นไวรัลมากๆนะครับแอมโดนัทนั่นเองนะครับ Double choc French toast น้ำ ซึ่งวันบ่ายนะครับเราก็นั่งรถไฟออกไปที่ศาลเจ้าไดไซฟุเทงมังกุศาลเจ้าชื่อดังที่ใครมาฟุกุโอกะจะต้องแวะระหว่างทางเดินเข้าไปที่ศาลเจ้าเต็มไปด้วยร้านค้าทั้งสองฝั่งข้างทางเลยนะครับผมก็มีโอกาสได้แวะกินขนมพื้นเมืองต่างๆแล้วก็รวมถึงร้านอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายที่นี่ก็จะมี Starbucks สาขาไดไซฟุออกแบบโดดเด่นสวยงามไม่เหมือนใครที่ใครๆมาก็จะต้องมาแวะเช็คอินที่เนี่ยนะครับขึ้นชื่อเรื่องเมนไทโกะหรือไข่ปลาคอตนั่นเองนะครับจากนั้นก็เข้าสู่เขตศาลเจ้าอันเก่าแก่มีผู้ปกครองนะครับพาเด็กๆมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องการเรียนขอให้สอบได้คะแนนดีๆสอบติดโรงเรียนดีๆอะไรประมาณนั้นนะครับ พวกเราก็กลับเข้ามาในเมืองอีกครั้งนะครับที่พลาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการได้ออกไปลองชิมอาหารเป็นสตรีทฟู้ดชื่อดังของฟุกุโอกะที่เขาเรียกกันว่ายาไตซึ่งเป็นร้านรถเข็นที่เปิดเฉพาะตอนกลางคืนลักษณะรถเข็นก็จะเป็นบาร์เหมือนนั่งล้อมรอบกันเบียดๆกันนะครับแล้วก็สามารถสั่งตรงนั้นเสิร์ฟตรงนั้นได้สัมผัสกับเสน่ห์ความเป็นญี่ปุ่นแบบ